ฝรั่งอึ้งชมไม่หยุดปากเลยค่ะ หลังโดนคนไทยด่าแรงที่แท้เนี่ยแฝงไปด้วยศิลปะ ถ้าคุณเป็นฝรั่งเพิ่งจะมาประเทศไทยก็คงจะคิดว่าคนไทยต้องสุภาพอ่อนโยนและก็พูดจานุ่มนวล แต่ว่าคุณอาจจะคิดผิดค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าใครได้สัมผัสกับคนไทยจริงๆ ก็จะรู้เลยนะคะว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้แค่พูดจานุ่มนวลเท่านั้น แต่คนไทยยังสามารถด่าคุณได้ แบบที่ฟังแล้วรู้สึกทั้งเจ็บทั้งขำทั้งมีศิลปะ จนฝรั่งเนี่ยต้องร้องเลยค่ะว่าด่าผมอีก และต้องบอกนะที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าคำด่าของคนไทยไม่ได้หยาบคายกระด้างแบบทั่วไป แต่มันคือมรดกทางวัฒนธรรมที่มีความสร้างสรรค์ตั้งแต่ยุคสมัยอยุธยาจนมาถึงยุคปัจจุบันในยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่แม้กระทั่ง Google แปลภาษายังต้องร้องขอชีวิตค่ะ ซึ่งบางคำค่ะฟังดูเนี่ยก็คล้ายกับบทกวี บางคำเนี่ยก็มาจากสัตว์ บางคำก็ชวนให้งงนะคะว่าพาดพิงถึงอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆค่ะฝรั่งที่อยู่เมืองไทยไปนานๆเนี่ยจะเริ่มชิน และบางคนก็รู้สึกภูมิใจที่โดนด่าด้วย เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ค่ะว่าเขาได้กลายเป็นคนในแล้ว โดยในชุมชนออนไลน์ค่ะก็มีชาวต่างชาติค่ะ เขาได้มาแชร์ประสบการณ์ความประทับใจหลังโดนคนไทยด่า ซึ่งตอนแรกเขาบอกเขาไม่รู้ความหมายหรอก แต่สุดท้ายพอรู้ความหมายเนี่ยถึงกับปลื้มปิ่มเลยนะคะที่คนไทยเนี่ยคิดได้ลึกซึ้งขนาดนี้ แล้วเขาก็ชมค่ะว่าคนไทยคิดคำด่าได้สร้างสรรค์ทั้งฮาทั้งเจ็บแบบแปลกๆ อย่างเช่นที่คนไทยด่ากันว่าอีสำเพ็ง บางทีก็เปรียบเป็นสัตว์บ้าง หรืออย่างคำติดปากของคนไทยค่ะก็คืออีคังคกขึ้นวอ ฝรั่งโดนด่าไปทีถึงกับสับสนนะคะว่าทำไมอยู่ดีฉันถึงกลายเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำได้ ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายคำอย่างเช่นคำว่าลำไยคุณผู้ชมแบบจู่ๆนะคนไทยก็พูดขึ้นมากลางวงเลยว่าลำไยว่ะ เพื่อนต่างชาติเนี่ยก็งงว่าอยู่ดีจะพูดถึงผลไม้ทำไม หรืออย่างเรื่องของฝรั่งคนนึงค่ะที่เขาได้เล่าค่ะว่าฉันเนี่ยทำอะไรผิดบางอย่าง แล้วแฟนคนไทยก็ตะโกนขึ้นมาว่าอีหยังวะ ฉันเนี่ยงงหนักมาก จนจะต้องมา search Google รัวๆ และก็พบว่ามันคือคำของชาวอีสานที่เขาใช้กันบ่อยๆ อีหยังวะ อีหยังวะอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นวลีแห่งความงงระดับชาติไปแล้ว ซึ่งบางคนก็เล่าเนี่ยค่ะว่าเขาเจอเพื่อนเรียกค่ะว่าอีตัวดี ฝรั่งเนี่ยก็นึกว่าเป็นคำชมนะคะเหมือนจะชมว่าเป็นคนดีหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเป็นคำด่า และก็ต้องบอกค่ะว่าหลังจากที่คำด่าของไทยได้แพร่กระจายไปในหมู่ต่างชาติ บางคนเนี่ยถึงกับเริ่มหัดพูดคำด่าไทยอย่างจริงจังเลยนะคะ มีการเปิดกระทู้ใน Reddit ค่ะ แล้วก็ในแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมาย ฝรั่งเนี่ยไปตั้งกระทู้กันนะคะบอกว่าขอคำด่าที่แรงแต่ตลกในภาษาไทยหน่อย จะเอาไปด่าเพื่อนบ้างค่ะ โดยก็มีคนเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็แชร์คำด่ากันนะคะ บางคนเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยชอบคำไหน อย่างคนแรกเขาก็บอกว่าฉันเนี่ยชอบคำว่าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด น่าจะเป็นอะไรที่เหมือนกับโอ้พระเจ้ากล้วยทอด ฉันก็หวังว่าวันหนึ่งน่าจะมีคนทำเสื้อที่เป็นคำนี้ออกมาขาย และคนต่อมาค่ะบอกว่าฉันอยากได้เสื้อที่ตลาดนัด เจ เจ เป็นโลโก้นาซามองดีๆเนี่ยมันเขียนว่านาฮี เกือบได้ซื้อมาแล้ว แต่ว่าคนขายบอกว่าไม่มีไซส์ฉันเสียดายเกือบได้ใส่เที่ยวแล้ว คนต่อมาค่ะบอกว่าฉันส่วนตัวแล้วชอบคำว่าช้างน้ำนะ เพราะมันหมายถึงคนที่อ้วนมาก คนต่อมาค่ะเขาบอกว่าเขาชอบคำนี้ค่ะคำว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำเพราะมันเนี่ยโคตรจะจริงเลย อย่าพยายามสอนผู้เชี่ยวชาญให้ทำในสิ่งที่พวกเขารู้อยู่แล้ว หรืออย่าไปสอนคนที่เก่งกว่าคุณในเรื่องนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วจระเข้จะกัด หรืออาจจะกินคนโง่ที่พยายามสอนมันว่ายน้ำแทน ชาวต่างชาติอีกคนนึงค่ะ ก็บอกว่าผมก็ชอบนะมีคำที่ชอบเหมือนกัน นั่นก็คือคำว่าดีกว่าตกบันไดแล้วเอาไข่ลง หมายถึงเรื่องมันจะแย่กว่านี้ก็ได้ ตอนแรกเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันว่าไอ้ไข่ที่ว่าเนี่ยคือไข่ไก่หรือเปล่า ที่แท้เนี่ยเพิ่งมารู้ว่ามันคือลูกอัณฑะของคน และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคนมาแชร์ประสบการณ์ที่ชอบบางคนก็แชร์ประสบการณ์ ขอให้คนไทยสอนคำด่า แต่ว่ากลับโดนคนไทยปฏิเสธค่ะ โดยเขาก็บอกว่าสำหรับฉันแล้วภาษาอังกฤษมันมีวิธีที่ดูแย่กว่านั้นในการใช้คำหยาบซะอีก แต่จากประสบการณ์ของฉันในประเทศไทย ปัญหาเนี่ยก็คือว่าคนไทยเนี่ยมักจะไม่ยอมบอกฉันเกี่ยวกับคำหยาบเลย พวกเขาจะบอกว่าไม่ควรใช้มันจะดีกว่าถ้าเราไม่รู้จัก ซึ่งฉันว่ามันไร้สาระมากๆ ฉันไม่ได้อยากจะใช้มันหรอกนะ แต่ฉันแค่อยากจะรู้ว่าคนรอบตัวเขาพูดอะไรเท่านั้นเอง คนต่อมาก็เจอประสบการณ์คล้ายกันเลยค่ะ เขาบอกว่าทุกที่ที่ฉันเดินทางไปคำหยาบเป็นคำแรกเลยที่คนท้องถิ่นจะต้องสอน ยกเว้นประเทศไทยเนี่ยแหละ และใช่เลยมันคือคำตอบแบบเดียวที่ฉันได้กับคนไทย คนไทยบอกว่าคุณไม่ควรใช้คำเหล่านี้ ฉันจะไม่สอนคุณ ซึ่งนี่ค่ะก็คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าฝรั่งส่วนมากที่เขาได้ใช้ชีวิตในประเทศไทยมาสักพัก ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าคำด่าของไทยไม่ใช่แค่หยาบ แต่ว่ามันคือศิลปะ บางคำก็ดูเหมือนสุภาษิต บางคำก็มีการพาดพิงสัตว์ บางคำก็ประชดประชันนะคะแต่ว่าเมื่อเขาเนี่ยเริ่มเข้าใจความหมาย ฝรั่งเนี่ยก็ถึงกับหลุดขำแล้วก็ต้องจดจำไว้ใช้เอง เพราะฟังไปฟังมาเนี่ยมันก็มีเสน่ห์เหมือนกันค่ะ ก็อย่างที่กล่าวไปค่ะ อย่างคำว่าอีคังคกขึ้นวอ